สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดอ่างสุวรรณ หรือว่าวัดหนองหอย พอดีผมได้ยินข่าวว่า วัดนี้มีโบสถ์ ที่สร้างด้วยไม้ ตาลครับก็เลยอยากมาดู ให้เห็นกับตาซะหน่อย ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูซะหน่อย ทางเข้าโบสถ์ไม้ตาล ตอนนี้ผมก็เดินมา ภายใน โบสถ์ไม้ตาลแล้ว หลังเดินเข้ามาในโบสถ์ไม้ตาล พระครูผาสุกวิหารการ ท่านคือผู้สร้างโบสถ์ไม้ตาล
ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ
นี่คือโบสถ์ไม้ตาล วัดอ่างสุวรรณ วงเล็บหนองหอย อำเภอทับสะแกจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ โบสถ์ที่สร้างด้วยไม้ตาล ทั้งหลังเลย ตอนนี้ผม ก็เข้ามาใน โบสถ์ ไม้ตาลแล้ว บรรยากาศ นี่คือข้างในโบสถ์ไม้ตาล เป็นโบสถ์ที่สร้างด้วยไม้ตาล สวยงามมากๆ เดี๋ยวไปช่วยทำบุญซะหน่อย ตามกำลังศรัทธา ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่
ดอกไม้ธูปเทียนหยิบเอาเลยโยมแล้วแต่ศรัทธาโยม เปลี่ยนด้วยความศรัทธาเลย
เป็นโบสถ์ที่สร้างด้วยไม้ตาลทั้งหลังเลย
หยิบเอาเลยโยม
เป็นไม้จากต้นตาล
ไม่มีราคาโยมนะโยมศรัทธาเท่าไหร่ โยมก็เปลี่ยนเท่านั้นเลย
ให้ดูโบสถ์ไม้ตาลด้านนอก อันนี้คือโบสถ์ไม้ตาล สร้างจาก ไม้ตาลทั้งหลังเลย สวยงามมากๆ สวยงามแปลกไม่เหมือนใครเลย นี่ แกะสลักลายสวยดี กำแพงวัดก็ ทำจากหิน สร้างจากต้นตาลแบบนี้เลย เอาต้นตาลมาทำมาสร้างเป็นโบสถ์ มาตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่น แล้วก็สร้างเป็นโบสถ์แบบนี้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละมัน ไม่เหมือนใครเลย สร้างจากไม้ตาลทั้งหลังเลย มีอายุหลายร้อยปีแน่นอนเพราะว่า ไม้ตาลนี่ก็ทนอยู่แล้ว สุดยอดมากๆเลย นี่เป็นกำแพงวัดครับกำแพงอยู่ ด้านข้างโบสถ์เขาทำจากหิน สวยงามอลังการมากๆอันนี้คือโบสถ์ไม้ตาล สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้อีก ครับผม เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อน เมื่อกี้นี้ก็ทำบุญไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วย บางช่วงก็ไม่ได้ถ่าย เพราะว่า มือถือกล้องไปด้วยนี่ไปด้วย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆ ไปดีกว่า